ปีนี้เนี่ย สิ่งที่เป็น ทางการนะครับก็จะเป็นตัวเลขที่รายงานอยู่บนมาตรฐานใหม่นะทีนี้มาตรฐานใหม่เนี่ยมันจะกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับข้อที่1เนี่ยเนื่องจากมาตรฐานใหม่เนี่ยบอกว่าการ write off ทางบัญชีการตัดหนี้สูญทางบัญชีเนี่ย จะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าหลังจากตัดไปแล้วมันจะเรียกเก็บหนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นมันไม่เหมือนเดิม ของเดิมเนี่ยเราเคย write off เราเคยตัดหนี้สูญที่ค่อนข้างเร็วนะครับคราวนี้เนี่ยต้องรอให้ถึงจุดที่ใกล้เคียงกับ เรียกเก็บไม่ได้แล้วใกล้เคียงศูนย์แล้วจริงๆถึงจะตัดได้เพราะฉะนั้น ในทางบัญชีนะครับในทางบัญชีเนี่ยมันจะมีการตัดหนี้สูญที่ช้ากว่าเดิม นะครับพอมีการตัดหนี้สูญที่ช้ากว่าเดิมในขณะที่การตัดหนี้สูญทางภาษีเนี่ยมันไปละนะครับทางภาษีเราตัดไปละนะครับในทางบัญชีเนี่ยมันจะยังอยู่ นะครับทีนี้พอในทางบัญชีมันยังอยู่ การรายงาน NPL มันก็จะรายงานในตัวเลขที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับฉะนั้น จริงๆถ้าเข้าใจในมุมนี้เนี่ยจะเห็นว่าการทำงานของ KTC ไม่ได้แตกต่างไปเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างคือวิธีรายงานเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่นักลงทุนจะเห็นเนี่ยก็คืออาจจะเห็นการรายงานตัวเลขทางบัญชีในแง่ของ NPL เนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวเลขเดิมนะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบดูได้ในงบใน MD&A ที่เราจะส่งออกไปนะครับจริงๆก็จะเป็นตัวเลขเดิมไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ คุณภาพของพอร์ตเนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนเดิมเรายังทำงานอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่วิธีการรายงานต่างไป ในขณะเดียวกันที่วิธีการรายงาน NPL แตกต่างไปเนี่ย ก็ จะมีอีกส่วนหนึ่งด้วยว่าการรายงานเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบกับกำไรนะครับใน TFRS 9 เนี่ย เป็นมาตรฐานที่จริงๆแล้วอาจ จะ ผ่อนคลาย กว่าของเดิมที่เราเคยทำอยู่นะครับของเดิมเนี่ยเราเคยถูกบังคับให้ตั้ง สำรองครบร้อยที่90วันนะครับ แต่ในคราวนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยละนะครับแล้วแต่ว่าโมเดลนั้นจะคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ นะครับถ้าคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นนะครับสมมุติว่าโมเดลคำนวณออกมาได้ประมาณ75ก็ตั้งแค่75นะครับอีก25ก็ยังไม่ต้องตั้งนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถประหยัดสำรองได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นรายได้ของ NPL ซึ่งในมาตรฐานเดิมเนี่ยเขาไม่ให้รับรู้ ให้หยุดรับรู้ไปด้วยกัน นะครับพอเป็น NPL ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรับรู้รายได้ละ แต่ของใหม่เนี่ยเขาให้รับรู้รายได้ นะครับแล้วก็ตั้งสำรองขึ้นมานะครับก็ตั้งสำรองขึ้นก็ตามโมเดลที่คำนวณได้นะครับฉะนั้นมันก็จะมีส่วนต่างนะครับเพราะมันตั้งไม่ครบร้อยนะครับก็จะมีส่วนต่างวันนั้นก็จะเห็นว่าจริงๆ IFRS 9เนี่ยเป็น มาตรฐานที่อาจจะ reflect ความเป็นจริงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็จะเห็นมาตรฐานที่อธิบายเรื่องราวของ portfolio ได้ดีขึ้นกว่าเดิมผมว่าอันนั้นเป็นมุมที่มีประโยชน์ของ9นะครับการตัดสินใจจะเป็นการตัดสินใจบนข้อมูลที่เปลี่ยนไป แล้วมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าสิ่งที่ดีขึ้นหรือสิ่งที่เสียไปมันดีขึ้นหรือเสียไปมาจากอะไรนะครับแล้วผมว่าการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วชัดเจนขึ้นเนื่องจากข้อมูลของ9เนี่ยมันจะเยอะมากที่เราสามารถที่จะเข้าไปวิเคราะห์แล้ว ก็จัดการมันนะครับความยากอาจจะอยู่ที่ตรงความใหม่ของมัน นะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจหลักการของมันสักนิดนึงว่าหลักการเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ทำความเข้าใจกับพอร์ตนะครับ ถ้าติดขัดหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนได้จริงๆโทรเข้ามาที่ IRKTC ก็ได้นะครับเราก็พร้อมที่จะอธิบายให้ฟัง ในขณะเดียวกันเนี่ยใน MD&A สำหรับไตรมาส 1 2 3 และก็ 4 ของปีนี้นะครับ4ไตรมาสของปีนี้นะครับเราจะออกงบของเก่าให้ดูด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนสามารถที่จะเปรียบเทียบแล้วก็ดูผลกระทบนะครับแล้วก็ดูว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ขอยืนยันว่าไม่ได้มีผลกระทบกับลูกค้านะครับไม่ได้มีผลกระทบกับ การทำงานของ KTC นะครับแต่ว่า ด้วยมาตรฐาน 9 เนี่ยก็อาจจะทำให้เราเห็นความชัดเจนในแง่ของความเสี่ยงอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราคิดว่า โควิดเนี่ยเป็นผลกระทบในช่วงระยะไม่นานนะครับ ถ้าสมมุติว่าอย่างเอา ข้อสมมุติฐานของ analyst บางบริษัทไม่พูดชื่อแล้วกัน นะครับ ข้อสมมุติฐานเขาบอกว่าประมาณเดือน quarter 1เนี่ยจะเป็น quarter ที่ GDP เนี่ยค่อนข้างแย่มากๆนะครับอันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว quarter 2เนี่ยถ้าเขาบอกว่าสิ่งที่เป็น recovery ทุกอย่างมันเริ่มจะจบแล้วเริ่มจะเห็นอะไรกลับมาเนี่ย ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาทุกอย่างน่าจะเริ่มค่อยๆกลับคืนมานะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเรายังมีครึ่งปีนะ ที่จะทำตัวเลขอะไรต่างๆได้นะครับผมก็คิดว่า ณวันนี้สิ่งที่เราเห็นการใช้จ่ายบนพอร์ตบัตรเครดิตก็ดี หรือ ความต้องการบัตรนะครับแล้วก็สินเชื่อใหม่เนี่ย ก็ยังไม่ได้ลดลงนะครับเราก็คิดว่าเป้าน่าจะยังสามารถที่จะ achieve ได้อยู่นะครับอันนี้ก็ณวันนี้ผมก็คิดว่าเรายังยืนยันเป้าเดิมนะที่พอร์ตโตประมาณ 10% นะครับการใช้จ่ายบนบัตรเนี่ยโตประมาณ 15% นะครับแล้วก็ NPL อยู่ในระดับใกล้เคียงเดิมนะครับกำไรก็อาจจะใกล้เคียงระดับเดิมนะครับไม่น้อยกว่าเดิม